ก็ตามนั้นครับก็คือพวกแก๊งที่เป็นคลับ เอ็ม ซี หรือแก๊งมอไซค์หรือว่าอะไรที่คุณคิดได้จะเป็นคาร์บอยหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมพยายามหามาให้ได้ <coughs> ผมผม
อืมแล้วก็มีอันนี้นิดหน่อยที่มีเขาฝากเรื่องไว้ครับแบบอย่าง
ผมไม่พยายามว่าผมหาให้ได้
โดยปกติถ้าสมมติทำสัญญาเสร็จแล้วเตรียมเริ่ม story ภายในครึ่งชั่วโมงเลยลง
อืม
โดยปกติคร่าวๆคือผมผมต้องการก็คือแบบเคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปรอที่ fight ใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเราเราไม่ได้มีกฎรองรับว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ย
อือฮึ
ทั้งสองแก๊งเนี่ยทำอะไรกันได้บ้างแบบวิ่งไปขับรถไปเล้ากันไปด่ากันได้ไหมอันเนี้ยมันเราไม่มีกฎรองรับ
ได้ ได้
จะจะปล่อยให้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ปล่อยให้ได้
โอเคแต่ก็คือมึงก็ต้องไปไปกันที่ถึงนู้นแล้วก็ไปเตรียมตัวรอกันอยู่ดี
ใช่
โอเค
ใครมาช้าหรือว่าอะไรไม่มาหรือว่าแต่ถ้ามีการตีกัน
ครับ
คนที่ถ่ายรูปว่าไอ้คนนี้เป็นคนตีได้เท่ากับเราจะปรับมัน
ครับผม ครับ
อันนี้ก็คงรู้ดีกันอยู่แล้วมั้ง
ที่อันไหนอะ
หมายถึงสมมติกูอ่ะมีเรื่องกับมึงใช่ป่ะ
ครับผม
กำลังจะนัดไฟท์แต่กูอะมึงอะไปเจอที่เบลแล้วแต่กูแทงมึงอ่ะแล้วมึงถ่ายรูปมาพอดีอ่ะ
ครับ เอาแล้วไปตีกันก่อนใช่ไหม
อ่า
เอาไปตีกันก่อนก่อนเวลานัดไฟท์
อีกแก๊งอีกแก๊งหนึ่งไม่สู้อีกแก๊งหนึ่งไม่สู้แต่อีกแก๊งหนึ่งตีเราก็ปรับอีกแก๊งนั้นไง
อ่า ครับ โอเคโอเคก็คือมีมีโทษปรับไปเนื่องจากอ่ามีการไฟท์กันก่อนที่มีการไฟท์หลังจากเกิดสัญญาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ต้องอีกแก๊งหนึ่งต้องไม่สวนนะ
อ่ะเข้าใจแต่ถ้าส่วนกัน
ถ้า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 สวนกันก็ปรับคู่
โอเคแล้วมึงมึงยังเล่นไม่ถึงเวลาแต่มึงก็เล่นก่อนโดยที่แบบไม่ถึงเวลาที่นัดด้วยโอเค
ใช่ ประแจคงไม่ได้ว่ะมันมันเกี่ยวกับอาวุธในเมืองแล้วอันนี้เราทำให้ไม่ได้ครับ มันเกี่ยวกับการรูปแบบการเล่นแล้วเราทำให้ไม่ได้
ครับ
<coughs> เราทำให้ไม่ได้เนี่ย อะไรที่มอไซค์เอ่ย
อ่ามี
ธงขับเปลี่ยนขับให้สวยๆอันเนี้ยทำให้ได้
มีการบัฟกันเหรอที่ไหน ที่แลนแดงเหรอ
ก็คือจะเล้าจะด่าอะไรกันได้แต่มึงห้ามห้ามตีกันเด็ดขาด
เท่ๆใช่ใช่
ต้องไปถึงเวลาโอเค
เท่ๆอะไรแบบเนี้ยผมทำให้ได้แต่อะไรที่มันยุ่งเกี่ยวกับ
อย่างนั้นก็ต้องปล่อยอะพี่ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้
อาวุธอะไรประมาณนี้ผมทำให้ไม่ได้
อ่าพี่กิมีแล้ว
หมายถึงอะไร
อ๋อเอ่อมีแก๊งมรสุมกับ เอช แอล บัฟกันอยู่พี่
อ่า
ปล่อยไปเลย
แต่ทาง เอช แอล กลับมาใส่ชุดแล้วใช่ปะ พี่ อ่ะโอเคทราบครับ ครับ ก็ตามกฎประเทศครับ นายกเขาแจ้งไว้แล้ว รู้สึกถ้าตามกฎประเทศมันจะโดนแบน
เออเรื่องดาวเนี่ยผมน่าสนใจมากเลยวะ
อืม
เฉย
ครับครับว่าไง
เรื่องดาวเนี่ยผมอยากได้มากเหมือนกันนะเหมือน ถ้าคิดไปเหมือนทีมชาติ บอลโลกที่มีดาวติดกลางแขนนะผมคิดว่าอาจจะเป็นแฟชั่นให้ไหม แฟชั่นดาวให้ แฟชั่นดาวเงี้ย กำลังคิดอยู่จะว่าเป็นรูปแบบไหนดีที่จะมาให้ เป็นดาวแบบติดแบบไหล่ซ้ายอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าตรงหน้าอกเป็นดาวสวยๆให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆคิดแล้วกัน
ก็ได้กันอยู่ โอเค ฟูจิ
เอ่อ
ฝากอย่าลืมอัพไปนั้นด้วยได้ไหมไอ้ผล story ไอ้หน้าแรกอะหน้าข้อมูลดำเนินการอะที่มาเพิ่มมามันไม่มีใครเพิ่มไปเลย
หน้าคอม ไอห้องไหนไอของไอนี่เหรอ
ข้อมูลดำเนินการอะที่แบบมีกี่แชร์มีกี่แก๊ง
ลุงช่วยลดเวลาฟาร์มหน่อยได้ไหมครับพูดไม่เดี๋ยวบัตรคูณน่ะมันจะเข้ามาบัตรคูณมันจะเข้ามา เวลาออนไลน์เห็นป่ะยี่สิบนาทีอะไรประมาณเนี้ยเวลาออนไลน์อ่ะ เฮ้ยเฉยมันมีรับของรายวันป่ะที่เนี่ยเรากดตัวอะไรวะ
พรุ่งนี้ กดอะ F F C ครับลุงแล้วก็ daily อะ
ไดรี่ครับ
ของประจำวันอะ
Daily อยู่ไหนวะ Daily อ่ะเจอละ อ่ะเดี๋ยวจะบอกตรงนี้ให้กับ หน้าพวกเนี่ยไม่รู้ว่า X จะทำแบบไหนนะแต่ที่ผมเสนอ X ไปอ่ะ สมมติเรา on สามวันใช่ป่ะเราจะได้บัตรคูณมาบัตรนางฟ้านั่นแหละเรียกว่าบัตรนางฟ้าก็ได้บัตรที่ผู้เล่นใหม่มักจะได้อ่ะอาจจะเป็น สมมติ on สามวันอาจจะได้สองวันอะไรประมาณนี้ข้ามไปประมาณเจ็ดวันอาจจะได้อีกสองวันนู่นนี่นั่นหรือว่าเป็นเศษ craft ที่คุณสามารถเอาไป craft บัตรได้ไปรวมกับเพื่อนหรือว่าไปหารับเอาในเมืองเพื่อเอา มาซื้อแล้วก็เป็นบัตร craft อะไรประมาณนี้ดู X ว่า X จะแก้วิธีแบบไหนแต่ว่าผมมาเสนอไปแล้ว ผมมาเสนอไปแล้วเรื่องให้มันมีการ craft บัตรคูณสองได้ เข้าใจอยู่ว่าตอนนี้บัตรผู้เล่นใหม่หมดแล้วแต่ว่าผมว่าให้รีบแก้ทันทีนะเรื่องเนี้ยผมให้รีบรีบแก้เลย X บอกว่าไม่วันพรุ่งนี้ ก็ประมาณสองวัน จ้าเอ๋
ใช่ไหมที่ออกเข้าออกใช่ปะ
อุ๊ยพรหมลิขิตสุดๆเลยพี่
โอ้
ถูกป่ะพี่
เฮ้ยเฉยไอ้เฉยมึงแบลเขาใส่ชุดทีซีดิไปเอ้ยมึงไปดูแลให้กูหน่อยดิ
พี่
เออได้ได้ครับ
มึงเอาไปใส่ชุดทีซีดิ
เอาชุดนี้มันไม่น่ารักตรงไหนอะคะ
ไปใส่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 
ชุดนี้มันไม่น่ารักตรงไหนอะ
ไปเร็วไปใส่จะไปไหมจะไปไหมจะพาขี่รถไปดูคนอื่นไปเร็วเร็ว
พี่พี่พี่ดูก่อนดิพี่พี่
อุ้ย
ไม่พี่พี่มองก่อนสิมันสวยไหม
เอ้ยเปลี่ยนแค่เสื้อก็ได้ครับเจ๊ใส่เสื้อยืดก็ได้
พี่ว่าหนูน่ารักไหมคะ
ไปเร็ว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 จะไปดูงานไปเร็วเร็วไปใส่เสื้อ
มันไม่มันไม่เย้ายวนนะดิ มันไม่สวยอะ
ไปเฉย
ครับ
ฆ่าแล้วเอาไปดิเอาเป็นศพก็ได้
<laughs>
อ่า
ไปก็ได้
ไว้เอาวันนี้ก็ได้เจ๊ว่า
เออ เอาเป็น วันละบะหนึ่งวันนะคือมันมันเป็นวันอยู่แล้วแชทมันเป็นวันอยู่แล้วมันเป็นวันอยู่แล้วแต่ว่า จะเป็นยังไงแล้วรอดูรอดูผมเสนอไปแล้วว่าหนึ่งวัน <laughs> ย้อนบอกจะเอาอินเวดไปตีมรสุมเหรอ <laughs> โอ้การที่จะทำอ่ะตอนเนี้ย ถ้าคิดกลับกันเลยนะ ผม ไปสร้างแก๊งหนึ่งเพื่อจะมาสู้กับแก๊งที่ตัวเองสร้างเมื่อห้าปีที่แล้ว ตั้งแต่สร้างมาห้าปีผมก็ไม่มีภาพที่จะชนะ ไอ้พวกเคียนี้ได้ว่ะตอนเนี้ยภาพในหัวมันไม่มีเลยเว้ยผมเป็นคนที่ ไม่เคยมองภาพว่าตัวเองแพ้นะแต่พอเจอแก๊งตัวเองอ่ะผมมองว่าแพ้อะผมมองว่าแพ้อะ ผมไม่สามารถ สร้างแบบนี้ได้แล้ว จริงๆ ไม่สามารถสร้าง แบบแบบเนี้ยได้แล้ว ผมว่าเจนเจนเนี้ย เจนณตอนเนี้ยเป็นเจนที่เก่งที่สุดของ เจ เค แล้ว ตั้งแต่เคยมีมานะ เก่งที่สุดแต่ไม่ใช่เจนที่ character ที่ดีที่สุดแต่เป็นเจนที่เก่งที่สุด
เรียบร้อยแล้วครับ
ผู้ดาว
ใช่ใช่อัพให้มันเพิ่มเข้าไปหน่อยไม่ใช่ไอ้นี่รายชื่อข้างหน้าโอเค
เอ่อ ล่าสุดแล้วพี่ หมดแล้วหมดแล้ว
ยังเซ็กซี่อยู่ไหมคะพี่
โอเคเซ็กซี่
โอเคพี่
ไอ้เฉยเอารถไปดิป่ะไปดิไปไปดูพวกไอ้เธอเลยว่ะไปดิมาดิ
พี่ไม่จูงมือหนูไปอะคะ นั่งตักได้ไหมคะพี่
ลุงไม่นั่งหลังเหรอครับลุงมันจะได้นั่งข้างกัน
นั่งนี่แหละ
พี่เขินเหรอคะ
น่าจะเอาอย่างนั้นครับผมได้หน้าแดงนิดนึงเห็นลุงหน้าแดง
พี่รู้ไหมว่าเขาพี่มันยั่วยวนเหลือเกิน
เขาพูดกับใครวะเฉย
อ่า
เขามึงป่ะ
คุยกับพี่เหรอคะ
เขาไอ้เฉยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมมาขับรถเฉยๆลุง
ไม่ เขาไม่มีเขาคนเนี้ยคนที่ขับรถอะ
อ่าใช่ผมมีแค่หนวด ถ้าเขาน่าจะของลุงเลยล่ะเต็มคางแล้ว
เขาพี่เห็นแล้วมันจะกระจี้คออะค่ะพี่
อ๋อเปิดหมวกแดงกันแล้วดีกว่า
ใช่ตำรวจเขาน่าจะเคลียร์ครับ
ไหนวะข้างหน้าปะ
อุ้ยกดหมอเต็มเลยเอาหิ้วไปนู่นแล้ว
ไปใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
สภาอยู่อ๋อสภาอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
เนี่ย
ฮัลโหลคืออะไรเนี่ยไล่ไปเปลี่ยนชุดมันไม่เปลี่ยนชุดเนี่ยอะไรเนี่ยมันมันเปลี่ยนชุดหนีนะฮัลโหลเว้ย
แอดมินจัดการอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ของสภาแล้ว
ลุงโอเคครับลุงลุงสวัสดีครับ
เออเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวครับ
หน้าที่ของเราของแอดมินมึงก็ไปแจ้งแอดมินไม่ใช่มาแจ้งที่กูแล้วตอนเนี้ย
เออใช่อันนี้ถูกนะ
เหมือนพี่เป๊ปแจ้งไปแล้วนะเป๊
แจ้งไปแล้วแจ้งไปสองรอบแล้ว
ประกาศไปแล้ว
เอ็นประกาศแล้วเมื่อกี้
ตีสองสี่นี่ไง
มันเห็นประกาศ
ก็น่าจะโดนใบป่ะ
เปลี่ยนอ่ะ
น่าจะโดนใบเลยอะ
จะโดนใบครับลุง ก็เหมือนประกาศแล้วมันก็พูดอยู่ว่ามันไม่เปลี่ยนแม่อะ
ฮัลโหลลุงก็ฟิตเหมือนกันนะเนี่ย
มันพูดเองพี่
อะไรวะ
ฮัลโหลลุงก็ฟิตเหมือนกันนะเนี่ย
ฟิตอะไรวะ
เข้ามาต่อเลยแต่พี่อาเธอร์ฟิตกว่า
ผัดเวลา
อ๋อมึงก็ฟิตเหมือนกันอ้อน
เอ้ยแต่ผมอยากไปไฟตรงด้วยครับ
อืมพัดอย่าเลย
พัดอย่าไปเลย
อยู่นิ่งๆกันดีแล้ว
อยู่นิ่งๆดีกว่าน้องชาย
ได้
พี่ตอนแรกอะพี่จะขอลุงให้เองมาแล้วแต่ตอนแรกตอนนั้นตีก่อน
ไม่กูกลัวกูกลัวไม่อยากเอามึงมาแพ้ไง
ใช่
ผมไม่เกี่ยงครับผมได้หมด
โอเคกันได้ กันได้กันได้ แต่ถ้าบึกบาดีลั่นสัสๆเลยนะเอาจริงๆอะ
จริงครับลุง
ใช่ครับลุง
ไปรอบหน้ารอบหน้า
มันมีจุดอะไรวะจุด drop คืออะไรวะ อ๋อกล่อง
ไอ้เชี่ยจุดยาเก็บยาอย่างใกล้เลย
กล่องเก็บยาเหรอโอ้ยเลยเช็คไหมลุง
ไปดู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 
โอ้ยเชี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นเลยมาหากันนี่ อะไรวะ แล้วผมเพิ่งเห็นในเขาอัปเดตเข้ามาหรอ
ตอนเนี้ยผมจะบอกให้แก๊งผมอะ ไม่มีจุดศูนย์กลาง หมายถึง ถ้าไม่นับผมนะ ไม่นับผมไม่นับไอตีนะ ตอนเนี้ยเด็กๆทุกคนคือ ทุกคนคือเท่ากันหมด เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเยอะมาก เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนจะมีหลาย ๆ คนมี แจ็คมีมันมันมันเยอะ ตอนเนี้ยมันมันไม่มีละ <coughs> เด็ก ๆ มันก็เลยสนิทกันไว มันจะไม่แยกกลุ่ม ตอนนี้มันจะไม่แยกกลุ่มกัน
โอ้อิ่มเลยนะเนี่ยเก็บยาอย่างเงี้ยสิบสองอันเนี่ย
ไหนวะ
ข้างหลัง
แล้วมาตีกันปะ
ไม่ไม่น่าจะตีมั้งครับน่าจะแบบเหมือนอุกกาบาตนะลุงที่แบบไปเก็บได้
อ๋อ
แล้วเรียวชิเขาตีไหมครับตรงเนี้ยตีไม่ไม่ตีใช่ปะ
ไม่ไม่ตีพี่ไม่ตีเหมือนที่นู่นเลยเก็บยาแบบเก็บยาสุ่มดอกไงพี่
ไม่ต้องไปจบ
แล้วแต่เวลา
เนี่ยลุงฮิโรชิเนี่ยสีเทาเนี่ย
เฮ้ยฮิโรชิมึงทำกี่เจนวะเนี่ยมึงไม่เหนื่อยกันหรอ
ไม่เหนื่อยครับก็ อยากลองของดู
มีกี่เมืองวะ มึงแจ้งกูหน่อยดิตอนเนี้ย
ผมไม่รู้เลยอ่ะ
มันเห็นประมาณ
แล้วแล้วนี่มึงมา มึงมา มึงมาจากเมืองไหนเนี่ย
นี่ผมมาเข้าแก๊งผมไม่ได้มาแต่ว่าแค่รู้จักมาช่วยเขาเฉยๆครับ
อ๋อโอเคโอเคสู้ๆนะ
ครับผม
อุ้ยหัวหาง ดูไปโรงพยาบาลกันสอง
เก่งด้วยคนที่ทำแก๊งได้หลายๆเจ็ดอ่ะขนาด เจ เค เนี่ยยังยากเลยอ่ะ
ไม่มี
ไปดูแอดมินทำงานเดี๋ยวว่า